ผมนี่แหละครับสอน ไล่คิดที่มันอ้อมาเนื้อผมมัดครับเดี๋ยวนี้ตาไม่เห็นหุ่งเอ็นไม่ไหว
วันนี้สายตาของลุงแปลงฝ้าฟางไปแล้วแต่เครื่องจักสานลายขิดยังคงปรากฏแก่สายตาของคนรุ่นใหม่เพราะด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงแสวงหาครูมาถ่ายทอดวิชาไว้เมื่อกว่า 30 ปีที่ผ่านมา
คนสอนผมก็คือ คุณลุงแปลงโสภาคยังซึ่งเพิ่นเป็นบรมครูของ งานจักสานอยู่แล้ว ตั้งแต่ออกมาจากเป็นครูศิลปาชีพออกมาเป็นปลัด ผมก็เวลาออกไปพื้นที่ไปหาสอนให้พี่น้องราษฎรตาม หมู่บ้านต่างๆที่ในอำเภอที่ผมไปรับผิดชอบ
พอมาเฮ็ดกระเตาะไม้ไผ่ลายขิดนี่ก็ มันก็ดีขึ้นเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นรายได้มันก็ดีขึ้นมา เคยถวายพระองค์ท่านเทื่อนึง เพิ่นก็ บอกกับผมว่า ให้สอนให้ลูกให้หลานนะให้ทำต่อไป ผมก็มาสอนลูกสอนหลานผู้ใดสนใจผมก็สอนให้
เพราะว่าจะได้แบบวิชาติดตัวไปห่างเธอ ตกงานมีได้งานเอ็ดเลยกับแม่สาน เราก็ สอนให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ
ด้วยพระราชหฤทัยรักในงานศิลป์ไทยงานจักสานไม้ไผ่ลายขิดจึงกลายเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ราษฎรและสืบทอดเป็นมรดกศิลป์ไทยสืบไป